อยู่ห้องชุดอย่างสามัญ เผยโฉมบุตรทั้งสามคุณหญิงพลอยไพลิน หลังเลือกใช้ชีวิตอย่างสามัญชน ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นค่ะ เป็นพระธิดาในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี หรือว่าที่เรียกสั้นๆว่าคุณพลอย หรือว่าพระพลอย มีน้องชายและน้องสาวคือคุณพุ่มเจนเซ่น และท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นตามลำดับ จบการศึกษาในระดับชั้นปริญญาโทบริหารธุรกิจที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ หลังสำเร็จการศึกษาค่ะได้ทำงานที่ปรึกษาประจำฮ่องกง แต่หลังจากตั้งครรภ์ได้ แปด เดือนก็ตัดสินใจย้ายกลับไปที่นิวยอร์ก และอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ โดยให้เหตุผลว่าจะได้อยู่ใกล้กับครอบครัวของสามี โดยท่านผู้หญิงพลอยไพลินค่ะได้ฝากผลงานการแสดงละครเรื่อง ดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในบทของเจ้าหญิงจัสมิน และการแสดงแม่น้ำของแผ่นดินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในบทธิดาแห่งเจ้าพระยา โดยปัจจุบันค่ะท่านหญิงพลอยไพลินเนี่ยก็เป็นที่กล่าวถึงด้านการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย และเลือกที่จะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปโดยที่ไม่ได้ถือตนว่าเป็นพระราชนัดดาของพระมหากษัตริย์ ทางด้านชีวิตส่วนตัวค่ะ ท่านหญิงได้สมรสกับคุณเดวิดวิลเลอร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา มีลูกชายด้วยกันสองคน นั่นคือแม็กซิมัส และลีโอนันโด โดยทั้งสองค่ะได้รับพระราชทานชื่อภาษาไทย จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ว่าจุลรัตน์และพัฒพงศ์ตามลำดับ และยังมีพระธิดาอีกหนึ่งคนค่ะ ชื่อว่าอเล็กซานดรา ได้รับชื่อไทยว่าพัทธสุดา และถึงแม้ว่ายศจะสูงเพียงใดค่ะ ท่านผู้หญิงก็ยังใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปในต่างประเทศนั่นเอง